สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอารียา ขวัญหลี รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ นะคะ จากรอบที่แล้วนะคะที่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับด้านดนตรีเพลงที่เราชื่นชอบไป คลิปนี้ค่ะ ค่ะ ส่วนวันนี้นะคะเราก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็คือไปตะลุยกินร้านอาหารที่เรากินบ่อยๆนะคะ ในโรงอาหารเพชรรัตน์ของมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนร้านที่เราอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนรู้จักนั่นก็คือร้านจริงๆนั่นเองค่ะ วันนี้เมนูที่เราเลือกกินหรือว่าเมนูโปรดของเรานะคะ นั่นก็คือข้าวมันไก่อบค่ะทุกคนราคาจานละสี่สิบบาทนะคะ อย่าลืมไปทานกันนะ